สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำหัวสีนะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นของรุ่นบล็อกเดียวกันกับแซม10นะครับ หัวนี้ ของคุณแม่เกตแก้วหมอกใสนะครับ อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ หัวนี้แม่บอกว่าจะ turn อะไหล่กับผมนะครับ ตอนแรกแม่บอกว่าจะซื้อยกหัวเลย แต่แม่บอกว่าเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แม่ก็เลยจะ turn นะครับ หัวด้านบนนะครับ ผมจบให้แม่ 4,000นะครับ รวมส่งนะครับ ของผมถึงแม่ติดตั้งเสร็จปุ๊บ แม่ส่งของอะไหล่เก่าของแม่กลับนะครับ กลับมาให้ผมนะครับ ก็เป็นการ turn อะไหล่นะครับ หัวด้านบนนะครับ 4,000นะครับ ส่วนหัวด้านล่างนะครับ อันนี้ยังไม่ทำผมเพิ่งเอามาทำความสะอาดนะครับ จะทำวันนี้นะครับ ของพี่ทวีศักดิ์นะครับ จังหวัดสุรินทร์อันนี้พี่เขาซื้อขาดนะครับ เดี๋ยวผมให้ทั้งชุดเลยครับ เดี๋ยวผมให้ทั้งชุดนี้เลยครับ เอาไปติดตั้งใส่แท่นของลูกค้า แล้วก็จับสายพานให้ตรงนะครับ ของพี่ทวีศักดิ์อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หัวด้านล่างผมจบให้ 5,300นะครับ พี่เขาซื้อขาด วันนี้น่าจะเสร็จ2หัวนะครับ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะครับ เป็นหัวบล็อกเดียวกันกับสยามไอซ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะทำเสร็จนะครับ หัวนั้นอยู่ลำปางนะครับ ครับ วันนี้น่าจะเสร็จ2หัวนี้นะครับ ครับ ส่วนใครที่อยากได้อย่างนี้นะครับ อยากได้หัวอย่างนี้นะครับ โทรมาติดต่อผมได้ที่ 0951697772 นะครับ ครับ เอาไปติดตั้งกับบล็อกเดียวกัน โรงงานเดียวกันนะครับ แต่เกรดคนละเกรดเฉยๆนะครับ เป็นประเภทพวกนี้นะครับ แต่หัวสีงานหนักเนี่ยเป็นตัวที่ผมทำพิเศษนะครับหนี mark โรงงานนะครับ ไม่เอาตาม mark โรงงาน เพราะว่ามันเดินช้า ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ